สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับผม วันนี้ ที่มานำเสนอ การซ่อมบำรุงแกรน์ ฟีลาโน่สักหน่อย มันมีอยู่สองอาการด้วยครับคันนี้ข้างหน้ามันดังผมเลยละเดี๋ยวผมเก็บงานให้ก่อนว่าอะไรมันดัง กับอาการหนึ่งยางหลังมันรั่ว รถรุ่นนี้ไม่มียางในเด้อครับ ให้ดูอาการก่อนเดี๋ยวจีแนะนำวิธีการซ่อม เห็นไหมจ๊ะ ฟองฟอดเลย หนึ่งจุด เดี๋ยวจะมาทำการซ่อมบำรุงยังไงเดี๋ยวทำให้ดูทีเด้อ นี่จุดหนึ่งนี่ มันรั่วขอบล้อครับรถไม่มียางในจ้ะแก้ไข ว่าจีใช้กาวดำจังหน่อยวันนี้ ครับ ใช้โฟม ใช้สเปรย์โฟมกาวดำทาขอบ กาวดำ สเปรย์โฟม นี่สเปรย์โฟมยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะสเปรย์ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูเด้อ ครับผม อันนี้ที่มาแนะนำเครื่องหนีบยางราคาประหยัดจ้าที่เคยทำรีวิวไปหลายรอบแล้ว เนี่ย พวกนี้ยางขอบ12ตัวนี้มันไม่มียางในเด้อจ้ะ ขอบมันแข็ง ใช้เครื่องหนีบยางตัวนี้จ้ะ ไม่ต้องลงทุน 30,000 50,000 จ้ะ300 กว่าบาทจ้ะ สั่งเอาเลยจ้ะนำตามเว็บดังๆทั่วไป แต่ผมก็จะปะดูก่อนว่าจะใช้กาวดำปะ หรือว่าจะใช้สเปรย์ปะยางฉุกเฉินจ้ะอาจจะสองอย่างก็ได้ เดี๋ยวลองทำดูก่อนเด้อที่ว่ามันรั่วแก้มยางว่าไง ต่อ เดี๋ยว จะทากาวดำด้วยครับผม กาวดำใส่ขอบให้หมดเลย ถ้าอยู่ดีก็จบ แต่ถ้าไม่อยู่ก็ จะใช้สเปรย์ฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งจ้ะ สเปรย์ปะยางฉุกเฉิน แต่ที่ทำไปให้ลูกค้าก็จบอยู่ด้วยครับ อันนี้ก็สะดวกนี่สะดวกเป็นผมมีเครื่องหนีบยาง ครับนามีใช้ติดล้าน หรือไว้ซ่อมแซมเองได้ครับผม DIY เองได้ ไม่เราก็ประหยัดไปเครื่องงัดยางดีๆก็ 30,000 50,000 นะครับ เองก็เอานี่ใช้งานได้เลยไม่ต้องถอดล้อนะครับนี่ มันสามารถหนีบได้เลย เลยจะมาแนะนำให้พี่ให้น้อง ไม่ใช้งานเป็นประโยชน์มากเลย ลมออกก่อนเด้อ เด้อ หลักการทำงาน ปึ๊บปึ๊บนี่ไปหนีบจ้ะ เอาหนีบฝั่งนี้หนีบฝั่งนี้ ไว้ค้ำล้อฝั่งนู้น กดยางลงเลยทีนี้ หนีบลงไปเลยปึ๊บ นี่ปึ้ง ทีนี้ก็ปล่อย ปึ้ง หนีบเลยหนีบเลย เอาไหม สะดวกมากสะดวกมาก ลงขอบหมดเลยเด้อจ้ะ ยางลงขอบหมดละ ทีนี้ก็จะทากาวดำแล้วก็เติมลมใส่เด้อ แล้วผมจะขันชะเนาะเลยครับขันชะเนาะล้อให้มัน รัดได้จ้ะ เพราะว่าให้ล้อมันเด้งขึ้นขอบ ดีๆจ้ะเผื่อมันไม่ขึ้น เวลาเติมลมยิง อันนี้ก็ นี่ ใช้เชือกก็ได้จ้ะ ใช้เชือกรัดเอาก็ได้ แต่ต้นนี้ก็โอเคมากเลย มันแก๋วมากเลย มันแก๋วมาก โอเค โอเค นี่เด้อครับ รัดล้อ แล้วถึงเวลาเราก็ดึง รัดทั้งเส้นเลยจ้ะ รัดล้อ แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนนี้ทากาวก่อน พอรัดค่อยรัดล้อดึงขึ้นเอา เผื่อเติมลมมันไม่ขึ้นจ้ะ ออกก่อนดีกว่า เติมลมยาก ถึงเวลาค่อยขันชะเนาะดึงเอา เผื่อไว้เด้อครับ ถ้าเผื่อแบบมันเติมลมไม่ขึ้น เราขัน หนีบล้อปุ๊บแก้มยางมันจะปิ้นขึ้นจ้ะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆดีๆจ้ะ ราคาประหยัด มันก็จะใช้อุปกรณ์บ้านๆจ้ะ แปรงสีฟัน ทา ทาแก้มไปก่อนจ้ะ จริงๆก็ต้องเอาแปรงไอ้นั่นละจ้ะ พอดีไม่มี ไม่ได้ซื้อ เอาแปรงสีฟันนี่แหละจ้ะ แปรงทาสีจ้ะ มันเข้าได้ลึก ไม่ได้เตรียมไว้ โทษที แต่แค่นี้ก็ใช้ได้ โอเคเด้อ ทาทั่วแล้ว ทาทั่วแล้ว ลองเติมลมดูขึ้นไหม หน่อย แต่ก็เดี๋ยว เอาผ้าเช็ดเอาจ้ะ ใหญ่กล่องนิดนึง โอเค โอเคขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ถ้าไม่ขึ้นก็จะได้ขันชะเนาะหนีบเอาเหมือนที่ทำให้ดูละ โอเค โทษทีเด้อกับแปลงไม่ดี มันค่ำแล้วลืมไปซื้อ จะดูเลอะๆหน่อยหนึ่ง โอเคโอเค มาดูดิ จบไหมอยู่ไหม นี่ เอาน้ำยาล้างจาน หาฟองสักหน่อย โอเค น่าจะจบ โอเคโอเค ไม่รั่วไม่ซึม มีฟอดไหมอาทิตย์นี้ไปดูฝั่งนู่นหน่อยดิ ฝั่งนู่นเช็คทีแรกไม่รั่วไม่ซึม ไม่รั่วมีซึมบอ โอเค ผ่าน ดูตรงขอบมันจะ เนี่ยดูตรงขอบ ไม่มีฟองขึ้น โอเคผ่านเรียบร้อยเด้อครับผมขั้นตอนเดียวครับผมกาวดำขั้นตอนเดียว ถ้าเมื่อเห็นว่าคลิป เป็นประโยชน์เป็นสาระกับพี่กับน้อง ซ่อมบำรุงแบบ ประหยัด ในงบที่ไม่สูงครับ อย่างนี้ผมก็คิดลูกค้า100เดียวครับผม เขาก็ ลูกค้าก็แฮปปี้อ่ะ ยางก็ยังได้ใช้อีกนานครับผม ทางเก่าทางใหม่ก็พอปะได้อยู่เด้อครับปะแทงคางปะได้หลายแบบครับผมฝากด้วยเด้อครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยครับผม ถ้าเผื่อมีคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ก็จะมานำเสนอฝากพี่ฝากน้องใหม่จ้า ครับผมอ่ะคันนี้ลืมเล่า แถม ไอ้ที่อาการดังๆเด้อจ้ะ รถมันนาน เงียบละ เล่านิดนึงแกรนด์ ฟีลาโน่ พวกขา มันจะดังเลื่อนไม้จ้ะ ดังเลื่อนไม้ คันนี้ดังเลื่อนไม้เด้อคันดังเลื่อนไม้ผมถอดฝาหนาออกมาแล้วก็ยึดเลื่อนไม้เขาก็โค้งแฮนด์ เงียบครับ แล้วก็ ขาข้างในพวกเนี้ยมันหักไป2จุดตรงนี้เจาะยึดน็อตเข้าใหม่ แต่ตำแหน่งเดิมขามันหักพลาสติกมันค่อนข้างกรอบครับผม ไม่สู้ แข็งแรงเท่าไรแต่ก็ใช้งานได้ หรือว่าเป็นก็เขาลือมาก่อนผมก็ไม่แน่ใจจ้ะ แล้วก็ดังเครื่องอีกอันนึงก็ผมทำเสร็จแล้วแต่ว่าเห็นมันเคยมาเล่าให้ฟังกับพ่อ ถ้าจิบถ่ายเป็นคลิปมันก็แค่หนุนแหวนครับบางคนหนามันคลอน ต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กสั่นเลยสถานเลย บูทมันหลวมอ่ะจ้ะ เองก็หนุนแหวนไป2ตัว ข้างหน้าแก้ไขไปได้เงียบ ครับ เงียบดีเพราะว่ารถ พวกแนวนี่มัน เสียงมันรถเสียงมันเงียบพอมีเสียงรบกวนปุ๊บมันจะรำคาญหูครับผม เจ้าของรถก็ จะ ไม่สู้ดีเท่าไรเขาจะหนวกหู ถ้าเลือกได้เขาก็อยากให้รถเขาเงียบๆจ้ะ ก็เลยมานำเสนอพี่ๆน้องๆดูเด้อเพื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางฝากเด้อครับผมช่างหนุ่มครับผม แถมนิดนึงครับผม เทคนิคในการ ไล่ยางให้ขึ้นขอบเด้อครับเวลา ขอบรถที่ไม่มียางใน บางทีเราไม่มีเครื่อง ยิงลมที่ว่าแรงๆปู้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 มันก็ไม่ขึ้นเนาะ ผมแนะนำใช้เทคนิคเชือก ก็ได้หรืออะไรก็ได้รัดตรงกลางของยางด้วยครับผม รัดตรงกลางให้มันเวลาเองจะเติมลมถ้ามันสูบไม่เข้าครับ บี้ยางขึ้นปุ๊บแก้มยางมันจะเด้งขึ้นแล้วเองก็กดลงมัน กดลมเติมลมก็ใช้ได้ครับผม เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อ จ้ะ เนี่ยเห็นไหมมันยัง หนีบตรงกลางครับผมไม่ว่าขอบ12 14ได้หมดครับผม ใช้วิธีนี้ได้ สำหรับช่างบ้านๆที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่เยอะเด้อครับผมถ้าคนที่เขามีเครื่องมือเยอะๆ เขาก็จะสะดวกหน่อยลมเขาแรงเขาก็อัดปึ้งเดี๋ยวครับผม เราช่างบ้านๆก็ต้องหาวิธีแก้ไขไปเนาะครับผม จ้ะอันนี้ก็ซ่อมแบบประหยัดให้พี่ให้น้องไปจ้ะ โอเคจ้า ครับสวัสดีอีกรอบครับ